คลิกเดียวรู้เรื่องคอม รายการคอมพิวเตอร์ทูเดย์นานาสาระเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ ทุกวันพุธ สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบนาฬิกาโดยทีมงาน เอ อาร์ Information and Publication อย่าลืมคลิกใจให้มาตรงกัน ที่วิทยุราชมงคล เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์
Sci, sci, cyber.
อยากโหลดไฟล์เร็วๆอ่ะทำไงอ่ะ
อ่านคอมพิวเตอร์ทูเดย์
ตายแล้วเครื่องโดนเวลาทำยังไงดีคะ
อ่านคอมพิวเตอร์ทูเดย์
และถ้าอยากทำ presentation เก๋ๆ อยากเราได้ Google
ก็ต้องอ่านคอมพิวเตอร์ทูเดย์
พี่ครับหาปุ่มเปิดคอมไม่เจอ
รีบไปอ่านเลยนะคอมพิวเตอร์ทูเดย์คอมพิวเตอร์ทูเดย์นิตยสารไอทีอันดับหนึ่งของไทย สนุกง่ายอ่านได้ทุกคนทุก สิบห้า วันบนแผงทั่วประเทศ
ฉันคิดว่ารักมันคือความผูกพัน คิดว่ารักเธอต้องเดินผ่านวันและเวลา ยิ่งนานนานนานไปเท่าไร ความรักยิ่งมีค่า ที่ฉันรู้ที่เคยฝัน รักที่ฉันเคยเข้าใจ ไม่คิดไม่ฝันเมื่อเธอผ่านเข้ามา เหมือนว่าสายตาฉันเองมองไม่เห็นไกลๆหยุดที่เธอแค่เพียงสบตา และวินาทีนั้น โลกทั้งโลกหยุดเคลื่อนไหว ท้องฟ้ากลับสดใส ลมหายใจ เหมือนหยุดไปในห้วงนาทีนี้ทั้งหัวใจ ลอยหลุดไปทันทีที่สบตาเธอหยุดยั้งวันเวลา แค่เราได้พบกันในวันนี้ แค่พบเธอกับเธอ ฉันเพิ่งเข้าใจว่ารักเป็นอย่างนี้ ฉัน เพิ่งเข้าใจเมื่อได้มาเจอด้วยตัวเอง เสี้ยวนาทีก็มีความหมายเปลี่ยนโลกได้ทั้งใบ ฉันเพิ่งรู้ในวันนี้ รักไม่ต้องการเวลา ลมหายใจ เมื่อหยุดไปในห้วงนาทีนี้ถึงหัวใจ ลอยหลุดไปทันทีที่สบตาเธอหยุดยั้งวันเวลา แค่เราได้พบกันในวันนี้ แค่พบเธอกับเธอ ก็รักเธอ ฉันรักเธอ ลมหายใจ เมื่อหยุดไปในห้วงนาทีนี้ ถึงหัวใจ ลอยหลุดไปทันทีที่สบตาเธอหยุดยั้งวันเวลา แค่เราได้พบกันในวันนี้ แค่พบเธอกับเธอ เหมือนหัวใจ ลอยหลุดไปในห้วงเวลานี้เมื่อพบเธอ ความรักที่เคยเข้าใจก็เปลี่ยนไปไม่ต้องใช้วันเวลา แค่เราได้พบกันในวันนี้ ได้พบเธอกับเธอ ก็รักเธอ ฉันรักเธอ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ คอมทูเดย์ Radio นะครับ ทาง เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ นะครับ วันนี้ผมบก.มิงนะครับ พรชัยจันทรสุประแสงบรรณาธิการจากนิตยสาร คอมทูเดย์ เป็นผู้ดำเนินรายการเหมือนเดิมนะครับ ก็พบกันทุกๆวันพุธ และวันนี้ก็เป็นวันพุธที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนสิงหาคมแล้วนะครับ ก็เผลอแป๊บเดียวนะ เป็นประโยคยอดฮิตที่พูดเกือบทุกวีคเลยนะฮะ ก็มาถึงปลายเดือนกันอีกแล้วนะครับ อ่ะ ไม่เป็นไร จะถึงปลายเดือนอยู่ถึงต้นเดือนก็แล้วแต่ มันไม่ใช่สิ่งสำคัญ เพราะว่าก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาสาระประจำวันนี้นะครับ พี่มิ้งขอเริ่มต้นกับทิปหนึ่งนาทีจากพี่มิ้งกันก่อนเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูซิว่าสัปดาห์นี้มีเรื่องราวอะไรบ้างที่น่าสนใจ ช่วงทิปหนึ่งนาทีจากพี่มิ้ง สนับสนุนโดย ดับเบิลยู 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 ดอท เอ อาร์ ไอ พี ดอท ซี โอ ดอท ที เอช เว็บไซต์ข่าว ไอ ที อันดับหนึ่งของไทย ทิปหนึ่งนาทีประจำวันนี้นะครับ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการสร้างแลนด์มาร์คบนคอมพิวเตอร์ หลายคนที่อยากเล่นเกมเศรษฐีบนสมาร์ทโฟน แต่บังเอิญไม่มีสามารถเล่นได้แล้วนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ก็เริ่มต้นกันให้ไปดาวน์โหลดไฟล์โปรแกรมที่ชื่อว่า BlueStacks นะครับ มาติดตั้งในคอมพิวเตอร์ที่เว็บไซต์ bluestacks dot com จากนั้นนะครับ ติดตั้งโปรแกรมเสร็จแล้ว หน้าจอของโปรแกรมเนี่ยจะมีโปรแกรมและก็เกมแอปต่างๆที่น่าสนใจที่สามารถเลือกดาวน์โหลดได้ทันที จากดาวน์โหลดตรงนั้นนะครับ เราก็ไปที่ Play Store และต้องใช้ Gmail ตามปกตินะครับ ตามหาแอปที่ชื่อว่าเกมเศรษฐี จากนั้นก็ติดตั้งลงไปนะครับ เพียงเท่านี้นะครับ เราก็สามารถที่จะเล่นเกมเศรษฐีบนคอมพิวเตอร์ได้เหมือนกับเพื่อนๆบนสมาร์ทโฟนแล้วครับ อ่ะจบลงไปแล้วนะครับสำหรับตัวทิปหนึ่งนาทีประจำวันนี้ ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องนะครับที่มีหลายๆคนถามพี่มิงเข้ามากันเยอะเลยว่าอยากจะเล่นเกมเศรษฐีที่เขาฮิตๆกันในช่วงนี้บ้างนะครับอ่ะก็เล่นกันได้แล้วนะ ถึงไม่มีสมาร์ทโฟนก็เล่นได้นะก็ขอให้มีความสุขกับการเล่นเกมเศรษฐีแต่ก็อย่าไปเล่นจนติดงอมแงมจนไม่เป็นอันทำงานทำการนะครับ เพราะว่ายังไงเรื่องเรียนหนังสือเรื่องของการทำงานก็ยังสำคัญอยู่ใช้ชีวิตให้ปกติ ให้เกมเศรษฐีเป็นแค่ส่วนหนึ่งของชีวิตที่ สร้างความบันเทิงให้กับชีวิตของเราก็พอนะครับอ่ะมา ดูที่เรื่องเริ่มต้นประจำวันนี้ดีกว่านะครับ วันนี้พี่มิงก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจนะครับ เกี่ยวกับเว็บไซต์อีกแล้ว เพราะว่าเวดีเออเขาเรียกเดี๋ยวนี้เวลาพูดถึงเว็บไซต์เนี่ยยังไงยังไงมันก็เป็นเรื่องที่ใกล้ตัว และถ้าเกิดคุณทำธุรกิจผ่านออนไลน์หรือผ่านเว็บไซต์เนี่ยเรื่องเหล่านี้ยิ่งสำคัญเข้าไปใหญ่นะครับ เรื่องที่จะนำมาคุยกันวันนี้เนี่ยจะเป็นเรื่องของการเตรียมยกระดับความระดับเว็บของคุณให้ปลอดภัย แล้วก็มีวงเล็บนิดหนึ่งว่า หรือไม่ก็คอยนั่งมองเว็บอื่นแซงอันดับ seo ไปใน Google เอ๊ะ มันเกี่ยวยังไงเรื่องความปลอดภัยกับ seo หรือว่าอันดับใน Google นะฮะเขาบอกว่ามาตรการเพิ่มความปลอดภัยให้กับเว็บไซต์ล่าสุดที่ผลักดันโดย Google นั้น ส่งผลกระทบต่อเว็บไซต์ทั่วโลก และก็เป็นสัญญาณเตือนนะเตือนภัยให้เรียบเตรียมตัวกันตั้งแต่เนิ่นๆนะครับเขาบอกว่านับตั้งแต่ปีที่ผ่านมาเนี่ยกระแสเรื่องความปลอดภัยของข้อมูลบนเว็บเนี่ยได้รับความสนใจอย่างมากนะครับโดยเฉพาะกรณีที่มีการลอบดักขโมยข้อมูลช่องโหว่ด้านความปลอดภัย หรือว่าการแฮ็กข้อมูลครั้งใหญ่ๆทยอยออกมาเป็นข่าวอยู่เป็นระยะระยะอย่างต่อเนื่องนะครับอย่างล่าสุดเนี่ยก็มีกรณีของกลุ่มแฮกเกอร์รัสเซียนะฮะที่เขาบอกว่าเข้าไปขโมยข้อมูลหรือว่ารหัสผ่านของผู้ใช้เนี่ยราว หนึ่งพันสองร้อย ล้านคนหรือรายเอ่อ หนึ่งพันสองร้อย ล้านรายชื่อเนี่ยถือว่าเป็นเรียกว่าอะไรเดียดุมากๆของการแฮ็กครั้งใหญ่นะฮะโดยเชื่อว่าโดนกันตั้งแต่เว็บไซต์เล็กๆเป็นจนถึงเว็บไซต์ระดับโลกนะครับ ก่อนอื่นต้องต้องทำความเข้าใจหรือว่าต้องแจ้งกันให้ทราบก่อนว่าเวลาลูกค้าล็อกอินเข้าระบบหน้าร้านนั้นเนี่ยชื่อผู้ใช้รหัสผ่านที่กรอกรวมไปถึงข้อมูลอื่นๆเช่นที่อยู่บัตรเครดิตแล้วก็รายการธุรกรรมเนี่ยจะถูกส่งไปยังเซิร์ฟเวอร์ซึ่งนะครับไอ้ตรงนี้แหละฮะอาจจะอยู่อีกซีกโลกหนึ่งของโลกและก็ต้องส่งผ่านคอมพิวเตอร์จากเครื่องนึงไปอีกเครื่องนึงต่อกันเป็นทอดๆมันไม่ได้ส่งปื๊ดเดียวทีเดียวเลยนะฮะบางคนเข้าใจผิดคิดว่าเวลาส่งอีเมลหรือว่าข้อความแชทเป็นการส่งตรงจากตัวเราไปยังผู้รับจริงๆมันไม่ใช่แบบนั้นนะครับเพราะว่า ข้อมูลเนี่ยมันจะต้องผ่านการระบบจัดส่งผ่านเซิร์ฟเวอร์หลายเครื่องเรื่อยๆไปจนถึงปลายทาง และนั่นก็หมายถึงว่าโอกาสที่เราจะถูกลอบขโมยข้อมูลกลางอากาศมันก็มีสูงมากแล้วก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ทำได้ไม่ยากมากสำหรับนักแฮกเกอร์ระดับกลางๆขึ้นไปนะฮะก็น่ากลัวทีเดียวนะเรื่องแบบนี้ แล้วไอการที่เขาเรียกว่ามันมันมันทำได้ไม่ยากแบบนี้เนี่ยมันก็ต้องมาดูทางแก้แล้วแหละว่าเราจะทำยังไงดีเขาบอกว่าทางแก้หนึ่งที่พอจะช่วยได้ก็คือการใช้ HTTPS นะหลายคนน่าจะเคยเห็นอยู่แล้วเนี่ยเข้ามาช่วยซึ่งปัจจุบันเว็บชื่อดังอย่าง Facebook นะฮะ Gmail เว็บธนาคารเว็บสถาบันการเงินใหญ่ๆเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็หันมาใช้ระบบที่ชื่อว่า HTTPS กันเรียบร้อยโรงเรียนจีนแล้วนะครับในส่วนของเว็บ e-commerce เองนั้นก็มีการใช้ HTTPS กันมานานแล้วแต่มักจะเอ่อเขาเรียกว่าแต่มักจะใช้กันเฉพาะขั้นตอนสุดท้ายหรือว่าไอ้ตรงช่วงของการจ่ายชำระเงินนั่นเองนะฮะ ข้อดีของ HTTPS นะฮะบางคนบอกว่าคืออะไรพี่มิงช่วยอธิบายนิดนึงก็ต้องอธิบายว่ามันก็คือแทนที่จะส่งข้อมูลต่างๆไปในแบบที่เราอ่านออกได้โดยมนุษย์คือเวลาส่งข้อมูลเนี่ยส่งเป็น text ปกติที่เราอ่านออกเนี่ยก็ไปแปลงไอ้ข้อมูลเหล่านี้ให้มันกลายเป็นรหัสก่อนและทำให้เกิดเป็นอักขระยุกย่างอ่านไม่รู้เรื่องจากนั้นก็ส่งข้อมูลตรงนี้ผ่านไปยังซอฟต์แวร์ไปไปยังระบบปลายทางก่อนที่จะทำให้ตัวนี้มันแปลงกลับออกมานะ ก็พูดง่ายๆว่าถ้าเกิดระหว่างทางเนี่ยมีคนไปแฮ็กข้อมูลปั๊บมันก็จะได้เป็นข้อมูลที่อ่านไม่รู้เรื่องตรงนี้มันก็เลยกลายเป็นเหมือนกับเป็นวิธีการป้องกันตัวเองให้กับเว็บไซต์แบบง่ายๆนั่นเองนะฮะเขาบอกว่าที่จริงเว็บไซต์ส่วนใหญ่เนี่ยควรนำ เอช ที พี เอ่อตัว HTTPS แหมยาวชะมัด <laughs> มาใช้แต่มันก็มีสารพันปัญหาหรือว่าสารพัดปัญหาที่เกิดขึ้นทั้งเรื่องความยุ่งยาก ที่มากขึ้นในการเขียนโปรแกรมของของ webmaster นะฮะความล่าช้าในการประมวลผลตลอดจนค่าใช้จ่ายที่ต้องหามาใช้เป็นค่าพัฒนาระบบเพิ่มเติม เว็บไซต์บางแห่งเนี่ยนะฮะที่ถูกพัฒนาขึ้นโดยโปรแกรมเมอร์มือใหม่ บางทีก็ไม่มีใครอยากเข้าไปช่วยอัปเกรดให้ เพราะว่าขี้เกียจไปนั่งไล่โค้ดโปรแกรมที่ไร้มาตรฐาน แล้วก็ไร้รูปแบบของของโปรแกรมเมอร์ยุคใหม่ๆ หรือมือใหม่ๆ ไม่ใช่ยุคใหม่ๆ มือใหม่ๆ ที่ยังไม่ได้เชี่ยวมากนักนะฮะมันก็ต้องแบบเสียเวลามากก็เลยไม่ค่อยมีใครอยากจะไปทำและนั่นก็เป็นเหตุผลที่ทำให้เว็บส่วนใหญ่เนี่ยในปัจจุบันยังไม่ได้มีการใช้ตัว HTTPS เพื่อการดูแลความปลอดภัยของข้อมูลให้ให้ให้กับลูกค้าอย่างอย่างดีนะฮะและนับจากที่ Google ออกมาประกาศว่าจะเริ่มหยิบประเด็นเรื่อง HTTPS มาเป็นส่วนหนึ่งในการจัดอันดับการแสดงผลของเว็บไซต์ใน Google อันนี้แหละครับ มันเลยกลายเป็นประเด็นที่น่าคิดของเจ้าของเว็บไซต์หลาย ๆ แห่งที่ แต่เดิมอาจจะละเลยว่า เอ้ย ไม่เห็นจะเป็นไรเลย มันไม่ได้มีผลอะไรข้อมูลลูกค้าจะหลุดก็หลุดไป แต่ตอนนี้เริ่มมีผลแล้วครับ เพราะว่า Google เขาบอกว่าไม่ได้แล้วแหละ ตอนนี้ถ้าเกิดเว็บไซต์ของคุณไร้มาตรฐานในเรื่องความปลอดภัย Security เขาจะลดอันดับเว็บของคุณทันทีนะ ถ้าคุณไม่รีบขยับตัวตอนนี้ก็คงต้องนั่งรอดูเว็บไซต์คู่แข่งที่เขาสนใจเรื่องนี้มาอย่างดีอย่างละเอียดเนี่ยแซงอันดับของเราขึ้นไปเรื่อยๆนะฮะ จริงอยู่นะครับเขาบอกว่าในช่วงแรก Google เนี่ยใช้คำว่า very right white signal นะแล้วก็บอกว่าผลกระทบกับผลของการค้นหาเนี่ยน้อยกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ถ้าแปลตรงๆ คือยังไม่เยอะนัก แต่ก็มีคำพูดต่อท้ายว่า may decide to strengthen ก็คือแปะเอาไว้ต่อด้วยว่าสรุปง่ายๆว่าตอนนี้ยังยังไม่แรงนะเรื่องนี้ แต่อนาคตเนี่ยขอบอกเลยว่า Google ใส่ใจและให้ความสำคัญกับเรื่องนี้เป็นอย่างยิ่งแล้วก็มากด้วยนะฮะสรุปง่ายๆก็คือ Google เอาเรื่องความปลอดภัยของเว็บมาเป็นส่วนหนึ่งในการจัดอันดับการแสดงผลด้วยอย่างแน่นอนในอนาคตอันใกล้นี้ และตอนนี้เริ่มแบบซอฟต์ๆกันไปก่อนนะครับ แต่ในช่วงแรกนี้นะครับอาจจะยังไม่มีผลกระทบมากนัก เพราะว่าปัจจัยเดิมๆ อย่างเรื่องคุณภาพเนื้อหาบนเว็บไซต์การจัดการข้อมูลหรือว่าความเร็วเนี่ยก็ยังยังเป็นเรื่องสำคัญ เพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าถ้าคุณบอกว่าเอ้ยเว็บของเราเนี่ยความปลอดภัยเป็นแบบเป็นเลอเลิศอันดับเลิศที่สุดแล้วเนี่ยแต่ถ้าเกิดคอนเทนต์รวมถึงระบบการจัดการของข้อมูลยังไม่ดี มันก็มีผลกับ SEO หรือพี่มิ้งกำลังจะบอกว่าจริงๆแล้วเรื่องของ SEO เนี่ยนะฮะมันก็เป็นปัจจัยที่เกี่ยวข้องกับหลาย ๆ เรื่อง ถ้าคุณอยากได้อันดับดีๆ อยากให้เว็บไซต์เวลาเเราสร้างเว็บขึ้นมาสักเว็บหนึ่งแล้วคน search ข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับเกี่ยวกับสินค้าของเว็บเราเนี่ยเราอยากอยู่อันดับต้นๆ ตรงนี้ก็ต้องทำมันซะทุกมิติทุกมุมมองนะฮะอย่างไรก็ดีในอนาคตนะครับน้ำหนักที่ให้กับเรื่องของความปลอดภัย หรือว่า HTTPS เนี่ยมันก็จะเพิ่มขึ้นในว่าระหว่างนี้ก็ใช้ให้เวลากับเว็บไซต์ต่างๆเนี่ยได้เตรียมตัวในการที่จะปรับตัวแล้วก็เปลี่ยนให้ให้เข้ากับกลยุทธ์ใหม่ของ Google ตรงนี้ด้วยนะครับอ่ะก็ ระหว่างเตรียมตัวก็อย่าชะล่าใจนะฮะรีบรีบรีบทำกันเลยนะฮะเขาบอกว่ามีคำเตือนคำเตือนจากอาจารย์แว่นเขียนเอาไว้ใน คอมทูเดย์ ฉบับล่าสุดที่อยู่บนแผงตอนนี้นะครับหน้าปกเป็นเรื่องของ Shortcut Keyboard นะฮะสี่สิบ Shortcut Keyboard ที่จะช่วยทำให้คุณสามารถใช้เน็ตอย่างประหยัดแล้วก็ใช้โซเชียลอย่างเลอเลิศ <laughs> เลอเลิศเลอเลิศนิดหนึ่งนะเขาบอกว่าอย่าปล่อยให้รอจนทาง Google มีมาตรการที่เข้มข้นขึ้นออกมาเพราะถึงวันนั้นอันดับของเว็บไซต์ของคุณก็คงจะล่วงไปเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นระหว่างนี้การการที่จะทำตรงนี้ก็รีบๆทำซะอย่ามัวแต่ชะล่าใจแล้วสุดท้ายเนี่ยคุณล่วงลงไปปุ๊บเนี่ยการที่จะปั่นอันดับให้มันกลับมาที่ตำแหน่งเดิมเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ยากและก็ต้องใช้กลยุทธ์ที่เยอะมากๆนะครับสำหรับเจ้าของร้านค้าออนไลน์ก็ไม่ต้องตื่นตระหนกไปนะครับเพราะว่าลองติดต่อกับเจ้าของเว็บไซต์หรือว่าผู้พัฒนาเว็บไซต์และสอบถามค่าใช้จ่ายและเตรียมเก็บเงินเอาไว้เพื่อลงทุนกับส่วนนี้ได้เลยเพราะว่ามันไม่ได้มากเกินกว่าที่จะลงทุนไม่ได้แน่นอนเพราะว่ายังไงเนี่ยระยะในระยะ ยาวๆหรือในระยะของการลงทุนยาวๆยังไงก็คุ้มนะครับส่วนใครที่เป็นนักพัฒนาก็เตรียมตัวขยับกันได้แล้วในการที่จะหาความรู้เตรียมเอกสารเตรียมโปรไฟล์เตรียมอะไร proposal ที่นำเสนอได้เพราะว่าเดี๋ยวคุณจะได้ลูกค้าจากกลุ่มนี้เยอะทีเดียวเลยนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องราวดีๆนะครับในในวันนี้ที่พี่มิ้งนำมาฝาก นะจะเห็นว่าในแต่ละวีคเนี่ยเราก็จะมีการนำเรื่องใกล้ตัวเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการทำงานเรื่องของการใช้ชีวิตมาฝากกันอยู่เรื่อยๆเอาเป็นว่าน้องๆหรือท่านผู้ฟังท่านใดและอยากให้พี่มิ้งพูดหรือนำประเด็นใดมาเล่าในรายการเนี่ยก็สามารถที่จะส่งคำแนะนำนะครับมาได้ที่อีเมล ซี ที เอ็ม แอท เอ อาร์ ไอ พี ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับ ซี ที เอ็ม แอท เอ อาร์ ไอ พี ดอท ซี โอ ดอท ที เอช แล้วก็จะเข้าไปใน Facebook ก็ได้นะครับไปโพสต์หรือว่าส่ง inbox เข้ามาที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช มิ้ง คอมทูเดย์ สำหรับของพี่มิ้งเองนะครับ มิ้ง คอมทูเดย์ แต่ถ้าเกิดอยากจะเข้าไปแบบคุยกับหลายๆคนบก.ท่านอื่นด้วยก็เข้าไปที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช คอมทูเดย์ ได้ทั้ง สองสาม ช่องทางนี้เลยนะครับก็เป็นช่องทางที่สามารถที่จะติดต่อสื่อสารกันนอกจากส่งจดหมายแบบโบราณ หรือส่งแฟกซ์นะบางคนบอกอุ๊ยถนัดส่งจดหมายส่งแฟกซ์ได้ไหมก็ก็ได้นะอ่านได้ไม่มีปัญหาแต่จริงๆแล้วเรามีช่องทางที่รวดเร็วไม่ว่าจะเป็นอีเมลไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Facebook เนี่ยก็ส่งเข้ามากันได้นะครับอ่ะตอนนี้ตอนนี้มาดูข่าวรอบตัวดีกว่านะครับเพราะว่าในแต่ละวันพุธในแต่ละสัปดาห์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันก็จะมีข่าวเกิดขึ้นที่น่าสนใจอยู่หลายๆเรื่องหลายๆข่าววันนี้พี่มิงก็มีข่าวที่น่าสนใจอยู่หลายตัวทีเดียวนะครับ อ่ะมาดูที่ข่าวแรกก่อนดีกว่า ข่าวของกระแส ที่กำลังฮิตมากเลยตอนนี้ Ice Bucket Challenge เคยทำหรือยังฮะทำหรือยังพี่มิ้งทำแล้วนะนะที่มีคนมาแซวพี่มิ้งว่าพี่มิ้งนี่กล้าหาญมากเลยทำ Ice Bucket Challenge ปุ๊บราดน้ำสี่ภาพกลายเป็นเคนภูมิภูมิซะงั้นเลย คือแค่จะบอกให้เห็นว่าแค่เราตั้งใจดีทำดีแล้วก็ร่วมโครงการดีๆแบบนี้เอาน้ำราดแล้วก็ไปทำบุญเนี่ยมันก็เป็นการแบ่งปันความสุขแบ่งปันสิ่งดีๆให้กันและกันนะครับเขาบอกว่าตอนนี้ล่าสุดเนี่ย Samsung Galaxy S เขาบอกว่า ออกมาขอท้า iPhone ห้า เอส เอช ที ซี One เอ็ม แปด แล้วก็ Nokia Lumia เก้าสามศูนย์ ให้ทำ Ice Bucket Challenge บ้าง แน่กระแสมันไม่ได้มีแค่คนที่ทำกันนะเครื่องแบรนด์ยังมาทำกันเลยเนี่ยเขาบอกว่า <coughs> ในข่าวเนี่ยบอกว่านอกจากแคมเปญ Ice Bucket Challenge เนี่ยจะกลายเป็นการบริจาคเพื่อการกุศลที่ถูกส่งต่อไปถึงผู้บริหารดาราเซเลบนักกีฬาบุคคลสำคัญในวงการต่างๆตลอดจนตลอดเลยฮะตลอดจน <laughs> ประชาชนทั่วไปของทั้งโลกเนี่ยก็ยังยังมาถึงลามมาถึงก็เรียกว่าลามมาถึงวงการสมาร์ทโฟนเริ่มมีการท้าทายเกิดขึ้นแล้วโดยผู้นำในครั้งนี้ไม่ใช่ใครเลยฮะ Samsung นั่นเองนะซึ่งการทำ Ice Bucket Challenge เนี่ยไม่ได้เกิดจากการที่ ซี อี โอ หรือผู้บริหารคนใดแต่เป็นการนำ Samsung Galaxy เอส ห้า นะครับซึ่งเป็นสมาร์ทโฟนเรือธงตัวล่าสุดของ Samsung ที่สามารถกันน้ำกันฝุ่นได้ออกมาปฏิบัติการในการแคมเปญการกุศลล่าสุดและที่เด็ดสุดนะฮะก็คือทำการท้าทายคู่แข่งคนสำคัญเลยแบรนด์สำคัญเลยคือ iPhone ห้า เอส และยังลามไปถึง เอช ที ซี เอ็ม วัน เอ็ม แปด แล้วก็ Nokia Lumia เก้าสามศูนย์ อีกด้วยนะฮะพูดง่ายๆว่า ฉันขอท้าทุกแบรนด์ที่มาแข่งกับฉัน ก็งานนี้ไม่รู้ว่าจะมีคนรับคำท้า Samsung เอส ห้า หรือเปล่านะฮะก็แง่เนาะ <coughs> เพราะว่า เอส ห้า เขามีฟังก์ชันกันน้ำนี่เขาก็ไม่กลัวในราดน้ำแต่จริงๆพี่มิงซึ่งตอนนี้ก็ใช้ Samsung Galaxy เอส ห้า อยู่นะก็ยัง <laughs> ไม่เคยลองเอาน้ำมาราดหรือนั่นดูเหมือนกันนะเพราะว่าคิดว่าไม่รู้จะลองทำไมแต่ถ้าโดนฝนโดนอะไรเนี่ยก็ก็น่าจะจะจะช่วยเราได้แต่จริงๆแล้วพี่ว่าพี่มิงว่าฟังก์ชันที่ดีที่สุดของ Samsung Galaxy เอส ห้า เนี่ยน่าจะเป็นเรื่องของฟังก์ชันที่เปลี่ยนโหมดไปอยู่โหมดประหยัดแบตที่เป็นสีดำหน้าจอดำแล้วก็ยังเล่นเน็ตเล่นแชทได้พี่มิงชอบมากเลยนะเพราะว่าหลังจากที่ซื้อสมาร์ทโฟนรุ่นนี้มาใช้แล้วเนี่ย power bank เนี่ยไม่ได้เงินจากพี่มิงเลยอีกเลยเพราะว่าไม่จำเป็นต้องใช้แล้วเวลาแบตใกล้หมดแล้วก็เปลี่ยนโหมดไปแค่นั้นเองนะฮะอ่ะมาดู ข่าวคู่แข่งเขาบ้าง Apple Apple ล่าสุดข่าว Apple บอกว่าพบปัญหาแบตเตอรี่ใน iPhone ห้า เอ๊ะเกิดอะไรขึ้นต้องอ่านกันแล้วแหละนะฮะ Apple ได้ออกแผนการเปลี่ยนแบตเตอรี่ให้กับผู้ใช้ iPhone บางเครื่องที่ผลิตในช่วงเดือนกันยาปีพศเอ่อคศนะฮะขออภัย สองพันสิบสอง ถึงมกราคม สองพั สิบสาม โดยทาง Apple ได้บอกเหตุผลดังกล่าวว่าเครื่องในในล็อตดังกล่าวเนี่ยนะฮะมีโอกาสพบว่าโอกาสอายุการใช้งานของแบตเตอรี่ที่สั้นกว่าปกติหรือทำให้เกิดอาการต้องชาร์จบ่อยขึ้นนั่นเองนะฮะโดยผู้ใช้เขาบอกว่าโดยผู้ใช้เนี่ยสามารถเข้าไปตรวจสอบรหัสของเครื่องที่อยู่ในกลุ่มดังกล่าวได้ที่ลิงก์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 ของ Apple นะฮะซึ่งถ้าไม่แน่ใจว่าลิงก์นี้อยู่ตรงไหนก็ไปที่เว็บไซต์ arip dot co dot th นะฮะจะมีอยู่ในหัวข้อข่าวนี้เลยลองไปคลิกลิงก์นั้นดูนะซึ่งการเปลี่ยนนี้นะฮะจะขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของผู้ใช้นอกจากนี้ Apple ยังยินดีคืนเงินให้กับผู้ที่เปลี่ยนแบตเตอรี่ไปก่อนหน้านี้แล้วอีกด้วย โอ้คืนแต่เงินนึกว่าจะคืนเงินเครื่อง <laughs> อ่ะหากตรวจสอบแล้วว่าเครื่องอยู่ในกลุ่มดังกล่าวนะครับน้องๆก็สามารถติดต่อศูนย์บริการของ Apple เพื่อขอทำการเปลี่ยนแบตเตอรี่ได้เลยนะฮะซึ่งตอนนี้ศูนย์ในเมืองไทยก็น่าจะอยู่ที่ ไอ ที Mall Fortune ชั้นบนๆจำชั้นไม่ได้กับที่ศูนย์ใหญ่เลยที่สยาม Discovery รู้สึกจะเป็นชั้นสี่นะฮะไปที่ตรงนั้นได้ก็แนะนำนะฮะว่ารีบเข้าไปที่เว็บไซต์แล้วก็ทำการ <coughs> เช็ครหัสของรุ่นแล้วก่อนที่จะเอาไปเปลี่ยนแนะนำว่าอย่าลืม backup ข้อมูลเก็บไว้ให้ดีแล้วก็ปิดไฟล์ My iPhone รวมถึงลบข้อมูลที่สำคัญไม่ว่าจะเป็นคลิปรูปภาพส่วนตัวเพราะว่าเดี๋ยวมันจะหลุดไปโดยที่คุณไม่ได้ตั้งใจนะฮะเพราะฉะนั้นรีบเตรียมซะตั้งแต่ก่อนที่จะเอาไปเคลมนะฮะ ข้ามฟากมาที่ Facebook บ้างนะครับตอนนี้หลังจาก Google มาจัดระเบียบเว็บไซต์ ในเรื่องความปลอดภัยตอนนี้ Facebook ก็จัดระเบียบเหมือนกันนะฮะเขาบอกว่า Facebook เดินหน้าจัดระเบียบการโพสต์ใหม่ซึ่งการโพสต์ประเภทคลิกนะ baiting baiting หรือการพาดหัวข่าวที่ต้องดึงดูดไลค์หรือเรียกคอมเมนต์ต่างๆจะเข้าข่ายการกระทำที่ผิดกฎของ Facebook และอาจจะนำไปสู่การโดนบล็อกหรือแบนต่อไป การจัดระเบียบนะฮะล่าสุดของ Facebook เกิดขึ้นจากการสำรวจทดเอ่อสำรวจพบว่า ผู้ใช้มักพบ มักชอบคลิกลิงก์ประเภท เอ่ออะไรนะที่มันมีโพสต์แบบ status อะไรบางอย่างพร้อมแนบรูปภาพประกอบแล้วก็มีหัวข้อข่าวเชิญชวนให้คนคลิกไลค์หรือคอมเมนต์แต่ทันทีที่คลิกกลับไปสู่เนื้อหาหรือข้อมูลที่ไม่ตรงตามที่ที่บอกเอาไว้ซึ่ง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้ใช้เนี่ย สำรวจมาแล้วเนี่ย Facebook สำรวจมาแล้วว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้ใช้เนี่ยต้องการรับทราบเนื้อหาและก็ข้อมูลบางส่วนที่ช่วยให้พวกเขาตัดสินอีกครั้งว่าจะเข้าไปอ่านรายละเอียดก่อนที่จะคลิกหรือเปล่าคือประมาณว่ามันมีพวกแบบหัวหมอเนี่ยเอาภาพซึ่งอาจจะไม่เกี่ยวเลยอย่างเช่น อะไรเดียยกตัวอย่างเช่น แย่แล้วหรือแฉสาวทำนมหก แล้วก็มีรูปผู้หญิงนักศึกษาทำแบบสกรีนเบอร์ๆแต่พอไปดูข่าวจริงๆกลายเป็นว่าไม่มีข่าวเลยเลยกลายเป็นเด็กนักเรียนหรือนักศึกษาหญิงเนี่ยใส่ชุดนักศึกษาปกติแล้วก็ทำนมกล่องหกอะไรอย่างเงี้ยซึ่งบางทีพอเข้าไปปุ๊บมันเหมือนกับเป็นการตั้งใจจงใจที่จะดึงคนเข้าไปที่เว็บไซต์ตัวเองเพื่อหลอกหลอกเพื่อสร้างสร้าง ranking ให้ดีขึ้นนะฮะซึ่งเขาบอกว่าซึ่งการโพสต์ประเภทนี้ในประเทศไทยมักพบบ่อยๆอาทินะคลิกก่อนโดนลบคลิปหลุดคลิป คลิกเลยหรืออื่นๆอีกมากมายเป็นต้นนะฮะโดยโพสต์จำพวกนี้ส่วนใหญ่จะสามารถเรียกไลค์เรียกคอมเมนต์จากผู้พบเห็นใน Facebook ได้เป็นจำนวนมากในเวลาจำกัดหรืออันสั้นแต่กลับเวลาคลิกเข้าไปกลับแสดงเนื้อหาที่ไม่ตรงตามที่ต้องการของผู้ใช้นั่นเองทำให้ Facebook ต้องจัดการออกกฎระเบียบมาจัดการกับพวกใช้ Facebook แบบนี้นะครับทั้งนี้นะครับการจัดระเบียบการโพสต์ข่าวบน Facebook น่าจะเป็นการปรับปรุงคุณภาพนะการแสดงข้อมูล บนหน้า New Feed ตอนตลอดจนเป็นการกระตุ้นให้ผู้ใช้และก็แฟนเพจให้หันมาใส่ใจกับการโพสต์ข่าวที่มีคุณภาพมากขึ้นนั่นเองนะฮะก็จริงๆแล้วก็เป็นการกดออกกฎที่ดีนะไม่ใช่ว่าไม่ดี นะมาดูข่าวฮาร์ดแวร์กันบ้างนะเป็นข่าวหลังจากที่เรียกว่ามีคนนั้นออกแว่นตาอัจฉริยะออกนาฬิกาอัจฉริยะล่าสุดนะครับ Motorola ส่งอุปกรณ์เสริมที่ชื่อว่า MotoScript รุ่นใหม่ในรูปแบบของพวงกุญแจอัจฉริยะอ่ะเป็นยังไงเขาบอกว่าจากปีก่อนในการเปิดตัว Moto X นะฮะเราได้เห็นอุปกรณ์เสริมที่มีชื่อว่า MotoScript Script นะ S K I P เนี่ย ที่มี เอ็น เอฟ ซี เอ็น เอฟ ซี ก็คือเทคโนโลยีในการโอนถ่ายข้อมูลระหว่างสมาร์ทโฟนระหว่างเครื่องเนี่ยเอาไว้ช่วยปลดล็อกมือถือล่าสุดนะครับ Moto เตรียมเข็นรุ่นใหม่ของอุปกรณ์ตัวนี้ออกมาโดยคราวนี้นะฮะมาในรูปแบบของพวงกุญแจบลูทูธนะที่ทำงานได้มากกว่าเดิมอีกเลยนะฮะขนาดก็เล็กๆน่ารักดีเขาบอกว่าตัว Moto Script ตัวใหม่ตัวนี้เนี่ยจะมีหน้าที่หลักอย่าง อย่างอยู่อยู่สามอย่างไม่ใช่อย่างหนึ่งอยู่สามอย่างได้แก่เมื่อนำไปผูกไว้กับของต่างๆแล้วทำการเชื่อมต่อกับมือถือผ่านบลูทูธก็ใช้แอปพลิเคชันบนมือถือสั่งให้มันส่งเสียงเพื่อบอกตำแหน่งหรือดูตำแหน่งล่าสุดของอุปกรณ์ตัวดังกล่าวได้อันนี้น่าจะแบบเหมาะกับคนขี้หลงขี้ลืมนะพี่มิงก็ชักเริ่มเป็น <laughs> เหมือนเมื่อวานนี้แอบเล่าตัวเองนิดนึงเอ่อ เขียนหน้า editor มาประมาณเกือบอาทิตย์หนึ่งแล้ว แต่ลืมโยนเข้าไปในเซิร์ฟเวอร์เพื่อให้ทาง art เขาจัดหน้าปรากฏว่าน้องมาทวงเราก็เถียงเขานะ แล้วก็เออเดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำเสร็จเดี๋ยวไปดูเช็คในเซิร์ฟเวอร์ปรากฏว่าหลังจากเข้าห้องน้ำเสร็จมาที่โต๊ะลืมอีก <laughs> มันนึกได้ตอนเช้าว่ายังไม่ได้ใส่นี่หว่านะอันนี้คงอาจจะต้องมีแบบนี้เข้ามาช่วยแต่อันนี้ก็ไม่ได้เนี่ยมันเป็นเรื่องของของการทำงานมันไม่ใช่เรื่องอุปกรณ์แต่ก็ช่วยให้คนที่ชอบหลงหลงลืมลืมเรื่องอุปกรณ์เนี่ยทำให้หาของง่ายขึ้นอีกหน้าที่หนึ่งสามารถใช้สคริปต์บอกตำแหน่งของมือถือได้ด้วยการกดปุ่มบนเครื่องสองครั้งและสุดท้ายคือหน้าที่เดิมคือใช้ปลดล็อกมือถือแต่จะมีการดูจากตำแหน่งหากมือถือของเราอยู่ไกลสคริปต์ก็จะสามารถปลดล็อกมือถือได้ เหมือนกับ โดยไม่ต้องใช้รหัสใดๆที่กำหนดไว้นะแต่ถ้าสองอย่างนี้ไม่ได้อยู่ด้วยกันมือถือก็จะล็อกตามปกติที่ตั้งไว้ก็เป็น security แบบหนึ่งป้องกันมือถือหายและคนจะมาใช้งานนะครับ อุปกรณ์ตัวนี้สามารถใช้ร่วมกับโทรศัพท์ของโมโตเท่านั้นนะครับโดยจากข้อมูลยังไม่บอกถึงราคาแล้วก็วันจำหน่ายก็ต้องรอติดตามกันต่อไปนั่นเองนะฮะอ่ะอีกหนึ่งข่าวสั้นๆแล้วกันว่าคนที่รอ Android อาจจะเป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นไปได้ว่า Android L อาจใช้ชื่อประจำรุ่นเป็นขนมเลมอน นะฮะเอ่อเมกกิลพายเนี่ยเลมอนเมกกิลพายซึ่งเป็นขนมหวานอันล่าสุดที่ Android ชอบเอาชื่อขนมหวานมาตั้งนั่นเองก่อนหน้านี้รุ่นล่าสุดก็เป็น KitKat นั่นเองนะฮะพูดถึงไอตัวเลมอนเนี่ยพายเนี่ยพี่มิงเพิ่งไปกินตอนไปเที่ยวเชียงใหม่เมื่อตอนสงกรานต์ที่ผ่านมาเขาบอกว่าอร่อยมากๆเลยนะเดี๋ยวว่าแล้วจบรายการเดี๋ยวต้องไปหาเลมอนพายมากินซะละละ <laughs> อ่ะเวลาของวันนี้หมดลงแล้วนะครับไว้พบกับพี่มิ้งนะในวันพุธหน้านะครับสวัสดีครับ